อีกเรื่องหนึ่งมาแจ้งข่าวเรื่องนายพลนายนายลุงพลนายลุงพลนะครับที่ทุกท่านเรียกนายลุงพลนี่นะครับปรากฏว่าศาลชั้นต้นตัดสินจำคุกยี่สิบปีนายพลไม่พอใจบอกว่าไม่ได้ทำผิดอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์เลยตัดสินว่าเป็นฆ่าคนตายโดยเล็งเห็นผลจำคุกเพิ่มเป็นยี่สิบหกปีลุงพลไม่พอใจจะฎีกา แล้วก็ยื่นหลักทรัพย์ขอประกันตัวในระหว่างที่ฎีกาผลออกมาแล้วครับศาลฎีกาไม่ให้ประกันตัวผมพูดไปเมื่อวานแล้วนะครับขอบคุณท่านองค์คณะที่พิจารณาเรื่องนี้นะครับเรื่องนี้เป็นที่สนใจของประชาชนคนไทยทั่วประเทศผู้ถูกฆ่าเป็นเด็กเพียงอายุสามขวบนายนายลุงพลไม่เคยสำนึกผิดไม่เคยสำนึกผิดไม่เคยรับสารภาพการที่ท่านไม่ให้ประกันตัวเพราะหนึ่งอัตราโทษสูงสองคาดว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีขอบคุณอัยการนะครับขอบคุณทั้งอัยการด้วยนะครับทำเรื่องคัดค้านไปนะครับบอกว่านายชัยพลเนี่ยได้เงินบริจาคไปเนี่ยตอนนี้มีฐานะร่ำรวยนะครับสามารถที่จะหนีได้ตลอดเวลานะครับแล้วก็มีอิทธิพลนะครับมีอิทธิพลอิทธิพลที่ชาวบ้านไปหลงไหลเชื่อถือเขาโอกาสจะหลบหนีคดีมีอัตราโทษสูงจังหวัดก็อยู่ใกล้ชายแดนก็ผมสรุปให้ชาวบ้านฟังนะครับไอ้นายลุงพลนี่นอนคุกยาวๆนะครับนอนคุกยาวๆไปเลยนะครับโอกาสจะได้ประกันตัวเนี่ยถ้าผมมองในฐานะที่คร่ำวอดอยู่ในกระบวนการยุติธรรมมาตลอดเนี่ยนะครับก็นอนยาวไปเลยครับและผมคาดว่าภายในอีกสองปีเนี่ยคำพิพากษาศาลฎีกาอาจจะเพิ่มเป็นจากยี่สิบหกปีเป็นจำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิตครับนะครับหรือประหารชีวิตนะครับไม่มีลดน้อยกว่ายี่สิบหกปีแล้วครับนายลุงพลนี่มันมันฉลาด <laughs> มันฉลาดฉลาดน้อยนะครับ ฉลาดน้อย